จบม หก แล้วอยากต่อมหาวิทยาลัยบูรพา แต่เอ๊ะ ทุกคนเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะ ว่าในมหาวิทยาลัยบูรพามีคณะไหนที่น่าสนใจและเหมาะกับเราบ้าง วันนี้พวกเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดัง ให้ทุกคนได้รู้จักไปพร้อมๆกันค่ะ นั่นคือมบูรพา ก่อนจะเป็นบูรพา คณะรัฐมนตรีมีอนุมัติให้ยกฐานะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางแสน เป็นมหาวิทยาลัยใหม่ โดยมีการออกพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยต่อไป และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงได้มีประกาศยกฐานะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางแสน เป็นมหาวิทยาลัยบูรพา โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สีประจำมหาวิทยาลัยบูรพา สีเทาทอง สีเทาหมายถึงความเจริญทางสติปัญญา สีทองหมายถึงคุณธรรม สามวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลักสูตรที่มีในมหาวิทยาลัยบูรพา ปริญญาตรีมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง หลักสูตร ปริญญาโทมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หลักสูตร และปริญญาเอกมีทั้งหมด สามสิบแปด หลักสูตร หลักสูตรของมหาวิทยาลัยบูรพา International Program หลักสูตรระยะสั้น และ บี ยู ยู MOOC คณะที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยบูรพา คณะพยาบาลศาสตร์ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต คณะสาธารณสุขศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะการจัดการและการท่องเที่ยว หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรบัญชีบัณฑิต คณะแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยการขนส่งและโลจิสติกส์ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะศิลปศาสตร์ วิทยาเขตสารสนเทศ จันทบุรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีทางทะเล วิทยาเขตสารสนเทศ จันทบุรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยอัญมณี วิทยาเขตสารสนเทศ จันทบุรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต คณะสังคมศาสตร์ วิทยาเขตสารสนเทศสระแก้ว หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยนานาชาติ International Program จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีคณะไหนที่น่าสนใจสำหรับเราบ้างหรือเปล่า ในวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอขอบคุณการรับชมรับฟังของเพื่อนๆนะคะ